สวัสดีครับผม josave TV อยู่เกม Counter Strike Go part ที่ 26 แล้ว เป็นเราเช้ารับชมกันเลย เอาเลยครับแล้วก็มาอยู่กับด่านคุมทรัพย์นั่นเอง วันนี้ผมจะจริงจังนะ จะลองจริงจังดูอาจจะเงียบเงียบเลยแหละ คอยดูนะ ว่าผมฝีมือผมจริงๆแล้วจะ โคตร โคตรของโคตรฉลาดน้อย ฝีมือผมก็ไม่ได้แบบ นัดเดียวหัวนัดเดียวหัวอะไรงั้น เชิญมาทีครับ เปลี่ยนแม็กอยู่เลยอะ พลาดครับผมพลาดเองเมื่อกี้ เหลือ8นัดก็ยิงได้อยู่ พลาดครับ เอาอีเคเลยครับ เสียงฝนตก ในเกมนะ ไม่ใช่นอกเกม เสียงฟ้าร้องอ่ะ โหดมากเลยนะคนเนี้ย ยิงกันเขายิงกันเฉยเลยครับ ไม่โกรธแค้นเคืองโกรธโกรธชั้นใด อะไรไม่ใช่ จะเอาอะไร ปืนเหรอตังเราเพิ่งซื้อ ไม่ใช่เอ้ยเราเพิ่งซื้อปืนอะไรตังเราเพิ่งซื้อเกี่ยวอะไรกับตังอ่ะ เพื่อนอย่าขึ้นไปอีกคนนึงปะล่ะ ระเบิดเดียวกับเราครับ รอครับ คลิปนี้บอกแล้วนะครับว่าจริงจัง
Easy for ends, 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 dance, putted upper belt, putted upper belt.
ถ้าผมไปบีนี่ผมคิดว่าผมน่าจะม่องนะเนี่ย ถนัดแต่ ดูข้างบนครับส่วนมากข้างบนจะมีคน นั่นไงผมว่าแล้ว เมื่อกี้คุณเห็นใช่ไหมว่าเลือดเขาสาดอะ แต่ผมยิงไม่โดนเขาสักนัดเลยเว้ย เขาได้อีเคผมไปแล้วครับ สู้ๆเพื่อน เหลือ3คนครับฝั่งเรา ฝั่งเขาเหลือ2เหลือ2เท่าครับ เหลือ1 ต่อ 2ครับ แต่ในฝั่งเรากระโดดขึ้นมาครับ สุดยอด ผมไม่น่าไปบีอ่ะเพราะผมเป็นคนไม่ถนัดบีครับ ไม่ถนัดแหงนยิงอ่ะเอาง่ายๆ ผมไม่ค่อยถนัดแหงนยิงครับผมถนัดแต่ก้มยิงครับ อย่าคิดลึกกันนะ นายขึ้นไปด้วยปะล่ะ มีคนว่าเปิดควันมาครับ ตรงนี้ส่องได้ครับ ระวังหน่อยนะ ระเบิดไม่อยู่เราครับ ตกใจหูเถาวัน อยู่ทางนู้น2ตัวครับ นี่ครับเราจะการได้ตัวหนึ่งครับ เดินมาตรงนี้ครับ เขาอยู่บนหัวเราเหรอ ไม่รู้ครับ แหม่ตะกี้มัวแต่ สนใจอย่างอื่นครับ คิดว่าเขาอยู่ตรงมุมไอ้ตรงห้องน้ำไงเลยแบบมัวแต่สังเกตตรงนั้น พลาดครับ แต่แมปนี้ผมก็เพิ่งสังเกตนะ เพิ่งสังเกตมานานแล้วแหละเพิ่งสังเกตเลยแหละเนี่ย ผมเพิ่งรู้ว่าตรงนี้มันมีด้วยเว้ย ผมเคยเตะทางด้านนี้ไง หรือผมไม่รู้ โอเคครับเข้าหัว โอเคครับเข้าหัว ไม่ไหวครับ <laughs> เลือดผมเหลือ19ไม่ไหวไม่ไหว เพื่อน ขอแวะทางนู้นหน่อยแล้วกัน เราไม่ไหวอะ ระเบิดควัน มีแทง คนสเปรย์ไม่ทันอ่ะเอาเพื่อนระเบิดเราไม่เอา เราไม่ถนัด เอาไป ทีมนี้เล่นดีอยู่ครับ ก็ไม่ได้แย่ เขาน่าจะอ้อมหลังเราครับ ไม่ไหวจริงอะไม่โดนหัวเขาเฉยเลย ใจตีเป้าแม่งอยู่บนหัวเขานี่
Easy for ends, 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 dance, putted upper belt, putted upper belt.
ชนะเกมแรกของฝั่งตำรวจครับ
This is easy. We kill them and then we go home. Flashbang.
ให้ปืนเขาไม่เอาครับ
Throwing a flashbang. Hard. Smoke! I'm planting. I'm throwing a grenade. The bomb is ticking down.
เขาไปอยู่ไหนฮะ
Guys, I tell you, we kill them all. Thank you, brother.
เราขี้เกียจวางระเบิดแล้วอะ มีคนครับ
Smoke! I'm throwing fire. Planted.
เพื่อนขวางเราครับ เราก็ไม่กล้ายิงไง ตำรวจชนะเกมที่2นะฮะ เขามีที่กู้ ลูกเตะเคเล่นครับ
Come on, come on, let's go! Smoke! Smoke!
โดนแล้วครับ เราพลาดครับไปแก
Flashbang! I'm throwing a flashbang.
ซ้าย ซ้ายสอง ชนะเกมที่3ก็มี
Easy for ends, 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 dance, putted upper belt, putted upper belt.
หยุดเส้น จ้า จ้า
This is what we have been working for. Smoke!
เราก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะเนี่ย ขึ้นไปไม่ได้ วาย
I'm throwing a grenade.
เขาเห็นหัวเราครับ เฮ้ย อือหือ
I will lead the way.
โดนไปแล้ว เหลือหนึ่งครับ เราพลาดครับ
Easy for ends, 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 dance, putted upper belt, putted upper belt.
เกมสุดท้ายเราก็จะสลับฝั่งแล้ว
Together we can do this.
คือ นี่เคลียร์รอยถลอกเยอะ สินะ
Affirmative. I'm throwing a flashbang. Throwing a flashbang.
โดนเข้าหัวหนึ่งเม็ดครับเราอะ เมื่อกี้ถ้าไม่เข้าหัวนะ วิ่งเลย
Smoke!
เหลือ2-2ครับ เหลือ2 2-2ครึ่ง เล่นโหดอยู่นะคนเนี้ย โหดเลยแหละ
Throwing smoke! Flashbang! Activating the bomb.
ดูจากทรงแล้วเกมนี้เราอาจจะชนะก็ได้
Throwing a flashbang!
เกมนี้ผมก็ได้ลองโหลนะ ฆ่าได้แค่9อะ เน้นยิงหัวอย่างเดียวไว้เรา ชนะแล้วครับเกมนี้
Flashbang!
They cannot stop us now.
Easy for ends, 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 dance, putted upper belt, putted upper belt.
จะได้ลองโหลด นะค่าได้9ข้างบนค่าได้21มาลองพกฝั่งตำรวจดูบ้าง ว่าเราจะโหดหรือไม่
Lock and load.
ก็ไปทางด้านนู้น เอาเข้าหัวเฉย
I'm defusing the bomb.
ก็ที่ยิงก็ยิงเข้าหัวเฉยเลยเนาะ แปลก ชนะครับเกมแรก แหมหยิบปืนจากนี้ไปยิงได้ไหมเนี่ย เอาเลยครับก็ตาสุดท้ายกันแล้ว ของฟรี เขาให้ของฟรีเราก็ต้องเอาครับ
Roger that. Fire in the hole! Laying down smoke.
ควบคุมยากอยู่นะเนี่ย
Laying down smoke. Throwing smoke.
ควบคุมยากอยู่ครับ ไม่เห็นนะ เสียงเดินนกเน็กนกเน็ก อือหือ สไนป์ อือหือ หัวเป็นหัว หางเป็นหาง แปลว่าระเบิดอยู่นี่ครับ เพื่อนมานั่งเฝ้า เราให้คนนี้เขาแบกนะเนี่ย แหม เพราะเรา มือไม่ขึ้นวันนี้ ดูอยู่ที่โล ยินดีด้วย สู้ๆสู้ๆฝั่งเขาไม่กล้ามาหรอก เหลือ20 วิครับระเบิดตำรวจทำงาน เก่ง ดูดิเราจะได้ของอะไรไหม เฮ้ย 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 เน้น โอ้โห ยิงศีรษะ 58% ดูเอาครับ ต้องได้ของ ต้องได้ของแล้ว ของ ไม่มีใครได้เลยครับ แรงขึ้น แรงขึ้น โอ้โห น้ำตาแทบไหล แรงขึ้น โอ้โห เอาละครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย